เธอมีชื่อว่าคุจากุไมสาว <coughs> ใหญ่ผู้อ่อนไหวกับคำว่ามิตรภาพ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับรายการ The Enemy ในตอนนี้ก็ศัตรูมาจากเรื่องยูกิโอนะครับศัตรูคนนั้นคือคุจากุไมนั่นเองครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นสาวสวยคนหนึ่งประจำเรื่องนะครับที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงรู้จักกันนะครับใครดูภาค Duel Monster มาก็น่าจะมีคนชอบนะครับผมสำหรับสาวใหญ่คนนี้ วันนี้ผมจะเอาบทบาทในเรื่องของการเป็นศัตรู จากตัวคุจากุไมมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับจะพูดถึงในแง่ของการต่อสู้กับพวกพระเอกเป็นอย่างเดียวนะครับเพราะว่าที่จริงผมเคยทำคลิปอันหนึ่งครับผมเป็นเส้นทางรักระหว่างคุจากุไมกับโจโนจิไปแล้วครับอันนั้นคือเจาะเป็นสองตัวละครหลักๆเลยนั่นเองนะแต่ว่าคราวนี้เราจะมาดูบทบาทองค์รวมครับผมว่าตัวคุจากุไมเขามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจในฐานะที่มารู้จักกับพวกยูกิแม้ว่าจะมีมุมเป็นศัตรูกันแต่ว่าถือว่าไมเป็นคนที่เป็นพวกพ้องคนสำคัญของยูกิได้ในหลายครั้งเหมือนกันนะครับผมอ่ะถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรู้จักคุจากุไมกันเต็มที่เลยแล้วก็เดี๋ยวจะได้เห็นการต่อสู้ของเขาว่าเขามาสู้กับพวกยูกิอะไรยังไงบ้างนะครับแน่นอนว่าเราต้องเปิดด้วยเรื่องของประวัติเบื้องต้นของคุจากุไมนะครับคุจากุไมนะครับเดิมทีเนี่ยถ้าเกิดว่าตัดเรื่องของ Duelist ออกไปเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ก็มีอาชีพของเขานะครับอาชีพของคุจากุไมนะครับคือเขาเป็น dealer ประจำเรือสำราญซึ่งแน่นอนว่าเรือสำราญก็จะต้องเป็นเรือสำราญที่มีพวกคาสิโนอะไรพวกนี้ให้เขาเล่นพนันกันได้นะครับคุจากุไมก็จะไปอยู่ในเรือสำราญเทือกๆนั้นครับทีนี้นะครับผมตัวของเขาเองก็ถือว่าเป็นคุณหนูคนหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้รับความสนใจจากครอบครัวเท่าไหร่ด้วยนะครับแล้วก็เขาเนี่ยอยู่อย่างโดดเดี่ยวมาตั้งแต่เด็กนะครับด้วยความที่ว่าเขามีความโดดเดี่ยวอยู่ในใจมาตั้งแต่เบื้องลึกแล้วทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างจะ sensitive กับเรื่องของความรักเรื่องของความเป็นพวกพ้องแต่ว่าเรื่องของความรักเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการ์ตูนผมใช้คำว่าการ์ตูนเด็กได้ไหมนะครับมันก็ไม่ได้ขยี้ขนาดนั้นนะครับเรื่องของความรักแต่ว่าดูก็รู้ว่าโจโนจิกับคุณเธอเนี่ยมีใจให้กันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องพวกพ้องมิตรภาพอะไรอย่างเงี้ยไมค์เขาค่อนข้างที่จะ sensitive ในหลายๆแง่นะครับหมายความว่าอบอุ่นหัวใจก็ง่ายแต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรมากระทบปุ๊บมันจะกลายเป็นความเย็นชาที่เกิดขึ้นในใจของไมค์ทันทีนั่นเองครับทีนี้ในส่วนของอายุนะครับผมคุจากุไมอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับโจโนจินะครับถ้าในแง่ของความต่างของอายุ เจ็ด ปี ผมว่าอันเนี้ยไม่แปลกอะไรนะครับอาจจะต้องรอให้โจโนจิเรียนจบสักนิดนึงก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็เหมาะดีนะซึ่งการปรากฏตัวครั้งแรกของไมเราก็จะได้เห็นใน Duelist Kingdom นะครับแล้วทีนี้ก็มาใน Battle City ด้วยแล้วในศึกของมังกรล้างโลกก็มีปรากฏตัวขึ้นมาเหมือนกันครับซึ่งก็ได้เห็นความเติบโตของไมในหลายๆแง่นะครับว่าเขาก็ไปเจออะไรนู้นไปเจออะไรนี้และด้วยความที่เป็นคนที่เติบโตมาพร้อมกับความเดียวดายอย่างเงี้ยเขาก็จะมีมุมที่คิดว่าฉันต้องยืนหยัดด้วยตัวคนเดียวถ้าฉันมีพลังแล้วก็ฉันไม่แพ้ใครแล้วไมก็เป็นคนหนึ่งที่มีความเชื่อว่าชัยชนะเท่านั้นที่จะเติมเต็มหัวใจของเธอได้นะครับซึ่งอันนี้ก็มีมาตั้งแต่ Duelist Kingdom และแต่ว่าความรุนแรงมันจะทวีขึ้นไปเรื่อยๆในตามแต่ step ที่ผมจะเล่าให้ฟังตามนี้นะครับก่อนอื่นเรามาพูดถึงบทของใน Duelist Kingdom ก่อนนะครับบทของ Duelist Kingdom แน่นอนว่าด้วยเปิดตัวมาเป็นสาวเดี่ยวนะครับผมคู่ต่อสู้คนแรกที่ไมต้องสู้เลยก็คือโจโนจินั่นเองครับก่อนจะเข้าสู่การต่อสู้ของโจโนจินะครับต้องบอกว่าไมเองเนี่ยเขาก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของยูกิมาพอสมควรนะครับเพราะว่ายูกิเป็นคนที่สามารถเอาชนะไคบะเซโตะได้ ซึ่งไคบะเซโตะเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงประมาณหนึ่งด้วยใช่ไหมแล้วสามารถเอาชนะคนคนนั้นได้ก็เท่ากับว่ายูกิก็เก่ง ความฝันอันนึงของไมคือการได้ต่อสู้กับยูกิแต่ว่าในเมื่อการต่อสู้กับยูกิในรอบก่อนที่จะไปถึงของในปราสาทเปกัสซัสอย่างเงี้ยมีโจโนจิมาต่อสู้ด้วยก่อนอย่างงี้มันก็ไม่เลวนะเออไมเขาก็เลยบอกว่าโอเคสู้กับเจ้าหนูนี่หน่อยก็ได้เพราะที่จริงแล้วตอนนั้นต้องยอมรับว่าไมเขายังมองพวกยูกิว่าเป็นเจ้าหนูอยู่นะครับอายุห่างกันได้เจ็ดปีอย่างที่บอกไปนะทีนี้การต่อสู้ครั้งนั้นก็ใช้คำว่าคุจากุไมพ่ายแพ้ครับผมพ่ายแพ้ให้คนที่ชื่อว่าโจโนจิคาซึยะซึ่งเป็นมือใหม่คนที่ไม่เคยอยู่ในสายตาเลยสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยที่ทำให้ชนะได้ก็คงเป็นจอมเวทกาลเวลานั่นแหละครับที่ทำให้อัญเชิญมังกรพันปีออกมาแล้วมังกรพันปีนั้นก็เป่าพวกฮาร์ปี้เลดี้ที่แก่เป็นยายหงำเหงือกนี้ไปให้หมดสิ้นนะครับแล้วไมก็พ่ายแพ้ในครั้งนี้ไปเนาะทีนี้นะครับไมเขาก็ต้องการที่จะล้างแค้นโจโนจินะครับไหนๆกูก็อยากสู้กับยูกิแล้วแต่ว่ากูพ่ายแพ้ไอ้โจโนจิเนี่ยอยากแก้แค้นนิดนึงเขาก็เลยส่งริวสกิไปต่อสู้กับโจโนจิแล้วเขาก็จะได้ล้มริวสกิอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเพื่อที่จะแบบเหมือนชนะโจโนจิทางอ้อมเนาะทีนี้นะครับผมการต่อสู้ครั้งนั้นกลายเป็นว่าริวสกิเขาพ่ายแพ้ให้กับโจโนจิซะอย่างนั้นครับและหลังจากจบศึกนั้นแทนที่ไมจะโวยวายอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่โวยวายนะครับเขาก็โอเคในเมื่อมันถึงตอนกลางคืนแล้วเราก็พักศึกกันนิดนึงนะครับแล้วก็ไมเริ่มจะมาสนิทกับทุกคนครับด้วยความที่ว่าในกลุ่มของยูกิมีอันสึอยู่คนหนึ่งนะครับทำให้อันสึเนี่ยพอที่จะพูดคุยกับไมได้ในฐานะผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยและระหว่างที่กำลังจะสนิทสนมกันดีนะครับไมก็ถูก Player Killer จับตัวไปครับซึ่ง Player Killer นั้นมันเป็นคนที่คอยกวาดล้างคนที่อยู่ใน Duelist Kingdom นี้เหมือนกับเป็นคนที่คอยมาชิงพวก Starship จาก Duelist ที่เข้าร่วมโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ต้องการจะเข้าร่วมไปแข่งกับเปกัสซัสแต่อย่างใดนะครับก็เรียกว่าเป็นคนของ Industrial Illusion ที่มาป่วนพวก Duelist อีกทีหนึ่งนั่นเองครับซึ่งไมก็พ่ายแพ้ต่อ Player Killer คนนั้นแล้วก็โดนชิง Starship ไปจนหมดแล้วยูกิก็มาเอาชนะแล้วคืน Starship ให้กับไมไปครับและทีนี้ไมก็ได้มาเจอกับพวกยูกิอีกทีหนึ่งหลังจากที่ยูกิได้พ่ายแพ้ให้กับไคบะไปนะครับผมในการ duel ที่มีการขู่โดดหอในตำนานนั่นเองนะครับซึ่งการพ่ายแพ้ครั้งนั้นของยูกินะทำให้ยูกิสูญเสีย Starship ไปห้าอันนะครับแล้วเผอิญว่าตัวคุจากุไมเนี่ยเขาก็รวบรวม Starship มาได้เกินนะครับเขาก็เลยเอาส่วนเกินตรงนั้นเนี่ยคืนให้กับยูกิเพื่อเป็นการตอบแทนที่ยูกิเคยให้ Starship ตอน Player Killer คนนั้นนั่นเองครับแต่ว่าตอนนั้นยูกิเขาสภาพจิตใจไม่ค่อยดีนะครับเขาก็เลยจะไม่รับไว้แต่ว่าอันสึเนี่ยเขาก็เลยขออาสาว่าจะต่อสู้กับไมเพื่อชิง Starship นั้นมานั่นเองซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยใช้คำว่าอันสึก็พยายามเต็มที่ผลการ duel ครั้งนั้นอันสึชนะจริงแต่ว่าเป็นการชนะโดยที่คุจากุไมเขายอมแพ้นั่นเองนะเพราะไมเองเขาเรียกว่าเห็นความมุ่งมั่นในตัวของอันสึนะครับเพราะอย่างที่บอกนะตัวของไมเนี่ยเขาจะมีการเล่นเรื่องราวของมิตรภาพตลอดเวลาเลยนะครับว่าตอนนี้อันสึกำลังต่อสู้เพื่อคนอื่นและยูกิเองเขาจะเห็นความน้ำใจที่เธอมีไหมอะไรเงี้ยนะครับไมก็จะมีการเหน็บแนมมิตรภาพของพวกทุกคนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและทีนี้ในเมื่ออันสึแสดงความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะไมให้ได้ปุ๊บจังหวะที่ไมจะใช้ไม้กวาดขนนกฮาร์ปี้ในการสวนกลับการโจมตีของอันสึก็หยุดการโจมตีไว้แค่นั้นครับแล้วก็โอเคฉันแพ้ก็ได้ฮาร์ปี้ถูกโจมตีไปแล้วฉันไม่มีเหตุผลที่จะสู้ต่อนะนะครับก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าอันสึชนะมาแล้วก็ได้ Starship มาให้กับยูกิพร้อมกับเตือนสติยูกิได้แล้วว่าตอนนี้เขาต้องเดินต่อไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปช่วยคุณปู่นะจบลงทุกคนก็เข้าสู่ปราสาทเปกัสซัสกันอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับซึ่งในศึกครั้งนั้นจะมีการต่อสู้เป็นสองคู่นะครับก็คือจะไม่จะต่อสู้กับยูกิและแบนดิตคิสก็จะต่อสู้กับโจโนจิครับก็ในส่วนของการต่อสู้ของยูกิกับไมนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนิดนึงนะครับตรงที่ว่าไมเขามีความฝันว่าอยากต่อสู้กับยูกิแต่ยูกินะครับเขามีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจ เป็นตัวรบกวนการต่อสู้กับไมเลยครับคือเขาต้องการที่จะไปต่อสู้กับเปกาซัสให้เร็วที่สุดพอต้องการไปต่อสู้กับเปกาซัสให้เร็วที่สุดปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าตัวยูกิมีการดูถูกไมไว้เบื้องต้นนะครับว่าเขาไม่มีทางชนะยูกิได้หรอกนะครับผมซึ่งพอไมเขารู้ว่ายูกิเนี่ยไม่มีสมาธิต่อสู้กับตัวเองเลยมัวแต่จะมุ่งเป้าไปที่การต่อสู้กับเปกาซัสปุ๊บเขาก็โมโหนิดนึงนะครับโดยการต่อสู้องค์รวมแล้วเนี่ยคือไมเขาก็สามารถที่จะดึงสติยูกิกลับมาให้โฟกัสอยู่กับตัวเองได้นะครับเพราะว่าการ duel เนี่ยต้องบอกเลยว่ายูกิก็ค่อนข้างเสียเปรียบนะซึ่งการเสียเปรียบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่ว่าตัวของไมเขาก็เก่งขึ้นด้วยแหละครับเออมีการใช้ Mirror Wall ซึ่ง Mirror Wall แม่งตอนนั้นคือโคตรโกงนะครับแต่ว่าก็มีการ nerf effect ลงมาแล้วเนาะณปัจจุบันนะครับแล้วก็มีการใช้ Harpie Pet Dragon แล้วก็พี่น้อง Harpy ออกมารุม ซึ่งตอนนั้นยูกิสามารถเอาชนะไมได้ด้วยการใช้ Chaos Soldier ครับซึ่งตอนนั้นก็คือมี Harpie Pet Dragon นะยืนจังหน้าอยู่นะครับแล้วพลังโจมตีมันเพิ่มขึ้นตามจำนวน Harpy ใช่ไหมทีนี้พลังโจมตีของ Harpie Pet Dragon มันมีอยู่ สองพันเก้าร้อย เพราะ Harpy มีอยู่ สาม ตัวแล้วพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตัวละ สามร้อย ใช่ไหมพอ Harpie Pet Dragon พลังโจมตี สองพันเก้าร้อย Chaos Soldier พลังโจมตี สามพัน ก็สามารถกำจัด Harpie Pet Dragon ไปได้นั่นเองครับซึ่งตอนนั้นนะครับไมค์เขาคิดในใจเลยว่าถ้าส่ง Harpy Lady อีกหนึ่งตัวที่อยู่บนมือลงไปบน field เร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะ Harpie Pet Dragon จะมีพลังโจมตี สามพันสองร้อย และ Chaos Soldier ของยูกิก็จะไม่สามารถเอาชนะได้ครับเออเรียกว่าพ่ายแพ้ไปแค่ก้าวเดียวเองนะซึ่งพอจบการ duel ครั้งนี้ยูกิก็ขอบคุณไมค์ที่สามารถดึงสติยูกิให้กลับมาต่อสู้กับไมค์ในฐานะที่เป็น duelist ที่ทรงเกียรติได้นั่นเองครับผมพอจบจากการแข่งขันครั้งนี้ไมค์ก็มีบทบาทอีกนิดนึงตรงที่ว่ามามอบการ์ดที่เป็นสมบัติของราชาให้กับโจโนจิซึ่งเป็นการ์ดที่แสดงถึงสิทธิ์ในการเข้าต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศก่อนสู้กับเปกาซัสนะครับซึ่งโจโนจิก็ได้รับการ์ดมาแล้วก็เอาไปต่อสู้กับบัณฑิตคริสแล้วไมค์ก็หายไปเลยครับพอปรากฏตัวขึ้นมาอีกทีนึงก็ใน Battle City นะครับผมซึ่งใน Battle City เนี่ยตัวของไมค์ไม่ได้มีบทบาทการต่อสู้อะไรที่มันชัดเจนขนาดนั้นครับก็มีต่อสู้กับดาราคนนึงที่เขาต้องการตัวไมค์ไปอะไรเงี้ยนะครับเออแต่อันนี้ผมเล่าละเอียดไว้ในเส้นทางรักของโจโนจิกับไมค์แล้วนะครับผมและทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกการต่อสู้หนึ่งที่เรียกว่าเป็นการต่อสู้สุดเด็ดดวงของไมค์เลยครับซึ่งเขาต่อสู้กับคนที่ผมจะทำเป็นคลิปศัตรูของเขานั่นคือเจ้ามาริกร่างมืดนั่นเองนะครับผมซึ่งบทบาทการทำระยำตำบอลกับคุจากุไมที่มาริกมันทำเนี่ยเดี๋ยวผมเจาะใน part ของศัตรูคือมาริกร่างมืดแล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าพูดถึงการ duel ของครั้งนั้นนะครับมันยิ่งเป็นการตอกย้ำอะไรบางอย่างกับคุจากุไมนะครับว่าคุจากุไมก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ได้ยินสิ่งที่ผิดหวังมาจากโจโนจิคือก่อนหน้าที่คุจากุไมจะต่อสู้กับมาริกอย่างเงี้ยมันมีเหตุการณ์ที่ว่าโจโนจิฝันถึงเพื่อนๆแล้วตัวของไมก็ไปถามว่ามีไมอยู่ด้วยหรือเปล่าแล้วโจโนจิก็บอกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันเป็นห้องเรียนอ่ะไม่มีไมโผล่มาหรอกนะเอ้ยแต่ถ้ามีคราวหน้าฉันจะฝันว่าไมเป็นคุณครูสุดแซ่บกันละกันนะอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็เลยทำให้ไมมีความหวั่นไหวตอนต่อสู้กับมาริกด้วยและด้วยฝีมือของมาริกที่เป็นผู้ใช้เทพเจ้ามังกรปีกเทพรานี้นะครับก็สามารถที่จะเอาชนะคุจากุไมได้และคุจากุไมนะครับพอพ่ายแพ้มาริกปุ๊บเขาโดนเกมแห่งความมืดเล่นงานเกมแห่งความมืดครั้งนั้นเนี่ยคือการที่ว่าไมถูกขังอยู่ในนาฬิกาทรายของเกมแห่งความมืดครับถ้าเกิดว่าทรายด้านบนมันไหลลงมาด้านล่างหมดแล้วเนี่ยมันจะทำให้ไมถึงแก่ความตายนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าบทบาทการต่อสู้เนี่ยไม่มีแล้วนะครับในของ Battle City จบลงที่มาริกเลยแต่ว่าพอมาเป็นภาคศึกมังกรล้างโลกปุ๊บเราจะได้เห็นเรื่องราวของไมที่มันลึกซึ้งไปมากกว่าและคราวนี้จะทำให้คุจากุไมได้กลายเป็นศัตรูสุดแกร่งของพวกยูกิทันทีครับ คืออย่างนี้ครับคือพอไมพ่ายแพ้ไปเสร็จปุ๊บตอนแรกผมเห็นว่าจบ Battle City แล้วมันก็ดูแบบ happy ending ดีเนาะไมก็ร่ำลากับโจโนจิอย่างสวีทหวานแหววเลยอะไรเงี้ยแล้วพอหลังจากนั้นแหละครับมันเป็นประเด็นที่ว่าไมเองก็เดินทางต่อน่าจะเป็นด้วยสายอาชีพดั้งเดิมนะครับที่ว่าเป็น dealer ประจำเรือสำราญอะไรเงี้ยก็เดินทางไปทั่วโลกไปหลายๆประเทศอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้นะครับผมไมเขาก็มีการ duel ในทัวร์นาเมนต์ต่างๆนานาเท่าที่เห็นก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กๆนะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่อะไรซึ่งเขาสามารถเอาชนะทุกคนมาได้แต่ทำไมถึงรู้สึกว่าการเอาชนะครั้งนี้มันไม่เติมเต็มหัวใจของไมสักทีหนึ่งนะครับสิ่งที่เป็นแผลใจจริงๆของเขาอ่ะมันคือการที่ว่ามาใช้เกมแห่งความมืดทำให้คุจากุไมเกือบตายแล้วและเรียกว่าในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยไมก็เรียกว่าพ่ายแพ้อย่างย่อยยับไปนั่นเองนะซึ่งไมเขาก็คิดว่าชัยชนะเท่านั้นที่จะเติมเต็มหัวใจเขาได้แต่กลับกลายเป็นว่ายิ่งชนะปุ๊บจิตใจของไมมันก็ยิ่งว่างเปล่านะครับแล้วไมก็ได้เจอกับคนที่ชื่อวารอนหนึ่งในสามนักรบขององค์กรโดมานั่นเองครับซึ่งการเจอกันครั้งนี้นะครับมันไม่มีให้เราเห็นนะแต่คาดว่าไมน่าจะต่อสู้กับวารอนและพ่ายแพ้กับวารอนโดยที่วารอนก็ไม่ได้ใช้อาณาเขตโอเลคากอสด้วยไม่งั้นไมก็คงจะถูกชิงวิญญาณไปใช่ไหมครับเพราะผมจำได้ว่าตอนตัดมาที่ภาพปัจจุบันนะครับมันจะมีประโยคที่ไมเคยคุยกับวารอนประมาณว่าไมเนี่ยไม่เคยแพ้ใครนะแต่วารอนเคยบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเธอก็เคยแพ้ให้กับจุดๆๆตรงนี้คาดได้ว่าตอนที่วารอนมาชวนไมเข้าองค์กรนะครับคือตอนนั้นไมพ่ายแพ้ให้กับวารอนไปและไมก็ได้มาเจอกับดาสที่เป็นหัวหน้าองค์กรอีกทีหนึ่งซึ่งตอนนั้นนะครับไมก็ได้รับพลังใหม่ที่มีชื่อว่าอาณาเขตโอเลคากอสครับผมและทีนี้พอไมได้รับอาณาเขตโอเลคากอสปุ๊บเขาก็มีการปรับปรุง deck ใหม่นะครับซึ่งการที่เป็นตัวชูโรงของไมนะเวลานั้นเลยคือค่ายกลซูซาคุแล้วก็ค่ายกลฟีนิกซ์นั่นเองครับซึ่งมันเป็นการ์ดที่สามารถทำลายมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างง่ายดายแล้วก็เป็นการ์ดที่ทำให้ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งลดไปตามพลังโจมตีของมอนสเตอร์ที่ถูกทำลายด้วยและยิ่ง combo ของไมคือถ้าเกิดว่ายิ่งมีฮาร์ปี้เยอะก็ยิ่งทำให้ฮาร์ปี้เพชรดราก้อนแข็งแกร่งขึ้นเยอะอะไรเงี้ยก็มีนะครับแล้วก็การเพิ่มจำนวนฮาร์ปี้ให้มีจำนวนเยอะแล้วยืนแนวหลังจากเอฟเฟกต์ของการ์ดอาณาเขตโอเลคากอสได้อย่างเงี้ยตอนนี้ไมคือกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งแบบโคตรๆแล้วนะครับเขาแข็งแกร่งขึ้นมาขนาดนี้คู่ต่อสู้คนหนึ่งที่ไมไปจัดการได้เลยก็คือใครรู้ไหมครับคือเปกาซัสเจคอฟอร์ดนั่นเองครับผมอ่าซึ่งอันเนี้ยเราก็บ่งบอกได้นะครับว่าเปกาซัสเขาก็ไม่ได้กระจอกกระจอกถูกไหมเออเป็นผู้ให้กำเนิด Duel Monster เลยแต่ว่ามีจังหวะที่เปกาซัสถูกไมจัดการไปถูกชิงวิญญาณไปด้วยนะเพราะพลังของอาณาเขตโอเลคากอสนั่นแหละครับและทีนี้มันก็มีเรื่องราวที่ว่าไคบะโดนกว้านซื้อหุ้นไปแล้วก็มีคนมาสวมรอยเป็นเปกาซัสบอกว่าเนี่ยซื้อหุ้นของไคบะไปหมดแล้วนะนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็คือเป็นอีก story หนึ่งเนาะแต่ว่ากลับมาที่ไมอย่างเงี้ยพอเขาเอาชนะเปกาซัสได้มันเหมือนเดิมครับผมคือชนะคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่ายังไม่สามารถเติมเต็มหัวใจของเขาได้หรือว่าสิ่งที่มันจะสามารถเติมเต็มหัวใจของไมได้จริงๆมันจะเป็นการเอาชนะยูกิเอาชนะโจโนจิหรือพอคิดได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยไมเขาก็เริ่มเคลื่อนไหวในฐานะคนขององค์กรโดมานะครับแต่ต้องบอกว่าการที่เขาเข้าสู่องค์กรโดมาแล้วก็ได้รับพลังของอาณาเขตโอเลคากอสมาจากตัวดาสนะครับตัวของไมไม่ได้จงรักภักดีอะไรกับองค์กรเลยนะครับแค่รู้สึกว่าได้พลังมาแล้วเขาก็สามารถใช้พลังนั้นได้ดีมันก็จบไงฉันก็เอาพลังของฉันนี้ไปใช้ในการชนะพวกคนอื่นๆคนที่ฉันต้องการชนะก็จบลงแค่นั้นเองเลยครับทีนี้การต่อสู้ที่ไมมาต่อสู้ให้เห็นก็จะมีหลักๆคือการต่อสู้กับโจโนจิถึงสองครั้งนะครับการต่อสู้ครั้งแรกเนี่ยคือการเจอกันที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่งโดยที่ว่าทุกคนก็เข้าใจไงเพราะว่ารอบล่าสุดเนี่ยจากกันที่ Battle City ใช่ไหมครับพอจากกันตอนนั้นเนี่ยคือไมยังดีๆอยู่เลยอะแล้วคราวนี้ทำไมไมถึงปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะศัตรู ทุกคนก็ไม่ได้คิดว่าเป็นศัตรูอะไรขนาดนั้น แต่ว่าไมก็ประกาศเลยว่าจะต่อสู้กับโจโนจิและใช้พลังอาณาเขตโอเลคากอสครับซึ่งการต่อสู้กับโจโนจิในภาคของมังกรล้างโลกอันนี้นะครับผมคือการต่อสู้ครั้งที่หนึ่งเรียกว่าจบลงด้วยการไม่รู้ผลนะครับใช้คำว่าเสมอก็ไม่ได้นะครับใช้คำว่าไม่รู้ผลนะเพราะว่าไมเนี่ยเขาได้แสดงศักยภาพของการใช้อาณาเขตโอเลคากอส combo กับพวกมอนสเตอร์ฮาร์ปี้ค่ายกลฟีนิกซ์ค่ายกลซุสคุอะไรพวกนี้เล่นงานโจโนจิได้ย่อยยับเลยครับซึ่งโจโนจิผมใช้คำว่าก็จะพ่ายแพ้อยู่แล้วนะเหมือนตอนไคบะสู้กับอาเมดาที่จริงอาจจะพ่ายแพ้แต่ว่ามันมีจังหวะที่โจโนจิเองก็สามารถปลุกพลังของมังกรในตำนานได้ซึ่งพลังมังกรในตำนานที่โจโนจิได้รับคือกรงเล็บแห่งเฮลมอสนั่นเองครับพอได้รับพลังของกรงเล็บแห่งเฮลมอสมาปุ๊บก็เริ่มพลิกเกมได้นะครับทำให้ไมเนี่ยเริ่มเสียกระบวนแล้วนะครับทำให้ combo แตกแล้วก็ไม่สามารถจัดการกับมอนสเตอร์ของโจโนจิได้มอนสเตอร์ของตัวเองก็หายไปแล้วพอมอนสเตอร์กลับมาปุ๊บกลายเป็นว่าโจมตีใส่กับดักของโจโนจิอีกนะครับคือสถานการณ์เริ่มย่ำแย่และตอนนั้นนะครับวารอนกับราฟาเอลก็ดูการ duel อยู่นะครับแล้ววารอนที่เห็นว่าไมกำลังจะพ่ายแพ้เขาก็เลยใช้พลังของคริสตัลโอเรคากอสในการทำลายอาณาเขตโอเรคากอสเพื่อจบการ duel นี้ไปครับคือกลายเป็นว่าการ duel มันก็ไม่รู้ผลไม่ใช่ว่าจบด้วยการเสมอเหมือนตอนอาเมลดากับไคบะที่แบบว่าพอได้พลังมังกรในตำนานมาปุ๊บเบรกการ duel ก่อนเสมอกันแม่งเลยอะไรเงี้ยแล้วพอโจโนจิเขาได้รู้แล้วว่าตอนนี้ไมตกอยู่ในมือขององค์กรโดมาแล้วนะครับก็เลยอยากจะพูดคุยกับไมให้มันรู้เรื่องแล้วไมที่วารอนเขาช่วยไปเนี่ยก็ด่าวารอนยกใหญ่เลยนะครับว่าถ้าวารอนไม่บุกเข้ามาปุ๊บเนี่ยไมเองก็คงชนะไปได้แล้วนะครับแต่ว่าแม้จะโดนด่าขนาดนี้วารอนเขาก็ไม่ว่าอะไรไมนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยไอ้วารอนเนี่ยมันก็มีประเด็นกับไมเหมือนกันนะครับคือมันชอบไมนั่นแหละเหมือนกับโจโนจิใช่ไหมทีนี้นะครับไมเองเขาก็ตั้งเป้าอีกทีนึงว่าฉันจะออกไปตามล่ายูกิจะออกไปตามล่าไปต่อสู้กับโจโนจิให้ได้เพราะที่จริงแล้วถ้านับความหลังของไมนอกจากเรื่องของมาริกแล้วยูกิกับโจโนจิก็เป็นคนที่ไมเคยพ่ายแพ้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สามารถเอาชนะคนที่เขาเคยพ่ายแพ้ไปได้แล้วแบบนี้มันก็จะทำให้จิตใจของไมเติมเต็มได้อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อของไมและการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งของไมกับโจโนจิก็มาถึงครับซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านั้นวารอนต่อสู้กับโจโนจินะและสิ่งที่วารอนได้สัมผัสเลยก็คือว่ารู้แล้วตอนนี้ทำไมไมถึงแบบยึดติดกับโจโนจิมากเหลือเกินเพราะว่าโจโนจิมันมีสิ่งที่เราไม่มีอ่าซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นประเด็นที่วารอนสัมผัสได้แล้วมันก็สนุกกับการ duel กับโจโนจิมากแต่เมื่อเป็นการ duel ของอาณาเขตโอเลคากอสปุ๊บมันก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องต่อสู้กันด้วยการเดิมพันวิญญาณใช่ไหมครับสุดท้ายเนี่ยโจโนจิสามารถเอาชนะวารอนได้และหลังจากที่เอาชนะวารอนเสร็จปุ๊บต้องต่อสู้กับคุจากุไมต่อเลยครับผมซึ่งการต่อสู้ของวารอนกับโจโนจิผมบอกเลยว่าเป็นการต่อสู้ที่แบบโคตรพ่อโคตรแม่แบบเจ็บอะ <laughs> นะครับคือแบบว่าวารอนเนี่ยมันใช้ monster ไม่เหมือนคนอื่นครับมันใช้พวกแบบส่วน part ของเครื่องจักรนู่นนี่นั่น armor guard อะไรพวกนี้ในการสวมใส่ให้กับตัวเองแล้วมันก็พุ่งเข้าโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงแล้วด้วยพลังของอาณาเขตโอเลคากอสเนาะความเจ็บปวดมันก็เป็นของจริงอยู่แล้วแล้วทีนี้การใช้พลังของ monster ที่เป็น duel monster โจมตีใส่ผู้เล่นตรงๆแบบนี้มันก็สร้างความจุกความเจ็บให้กับโจโนจิมหาศาลนะครับร่างกายของโจโนจิเนี่ยใช้คำว่าไม่พร้อมนะครับแต่ด้วยความที่ว่าโจโนจิเองเขาก็คิดเหมือนกันว่าเขาอยากจะได้ไมค์คนเดิมกลับมาอยากจะบอกความรู้สึกของตัวเองว่าไมค์เนี่ยเป็นเพื่อนคนสำคัญแค่ไหนใช่ไหมครับซึ่งการ duel ก็ไปต่อเลยครับผมโดยที่โจโนจิปะทะกับไมค์ณตรงนั้นครับแล้วในการต่อสู้ครั้งนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เห็นของตัวโจโนจินะ คือการที่โจโนจิครับเขามีตาพร่ามัวเป็นบางจังหวะนะครับคือแบบร่างกายจะยืนแทบไม่ไหวแล้วอย่างนี้นะครับแต่ว่าระหว่างต่อสู้ใช้คำว่าไมเองก็ไม่รู้ตัวสักเท่าไหร่นะแล้วการต่อสู้ก็ดำเนินไปเรื่อยๆโดยที่โจโนจิก็ใช้แผนที่คล้ายๆกับของวารอนแหละครับก็คือใช้พวกมังกรในตำนานในการต่อสู้ใช้อัศวินอัคคีบุกนู่นบุกนี่เข้าไปไมเองก็ใช้แผนเดิมนะครับก็คือเป็นการใช้พวกฮาปี้ในการรุมโจมตีใช้ combo การ์ดเวทมนต์กับดักอะไรเงี้ยใส่โจโนจิซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยโจโนจิก็พ่ายแพ้ให้กับไมในครั้งนี้ไปนั่นเองเนาะซึ่งใน turn ที่กำลังจะพ่ายแพ้นะครับไมกำลังจะประกาศโจมตีใส่โจโนจิเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าการโจมตีครั้งนั้นผ่านไปปุ๊บโจโนจิ life point ก็จะเป็นศูนย์แล้วก็ถูกชิงวิญญาณไปใช่ไหมครับแต่ไมเนี่ยหยุดการโจมตีไว้ก่อนนะครับผมเหมือนกับว่าเกิดความลังเลอะไรบางอย่างขึ้นมาว่าตัวเองไม่ควรจะโจมตีโจโนจิณเวลานี้นะแต่โจโนจิก็บอกนะครับว่าไมเธอชนะแล้วนะซึ่งก็เป็นความพ่ายแพ้ของโจโนจิไปและเมื่อคนที่ไม่สามารถ duel ต่อไปได้แล้วล้มลงบน field ของอาณาเขตโอเลคากอสปุ๊บโอเลคากอสก็ชิงวิญญาณของโจโนจิไปนั่นเองครับซึ่งการชิงวิญญาณครั้งนี้ไปของอาณาเขตโอเลคากอสนะครับทำให้ไมรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำมาทั้งหมดที่โง่เง่าเข้าไปร่วมกับองค์กรโดมาอย่างเงี้ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากนะครับเพราะว่าการที่เขาต้องการเติมเต็มหัวใจเขาด้วยชัยชนะอย่างนี้แต่กลับต้องมาสูญเสียโจโนจิไปเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าทำแบบนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับทำให้ไมเนี่ยกลับตัวกลับใจได้ณตรงนั้นเลยครับตอนนี้ก็คือไมพร้อมที่จะหันเขี้ยวเล็บเข้าหาองค์กรโดมาแล้วแต่ว่าขณะที่กำลังจะมุ่งเป้าไปเจอดาสปุ๊บเจอราฟาเอลซะก่อนครับแล้วไมที่ต่อสู้กับราฟาเอลก็พ่ายแพ้และถูกชิงวิญญาณไปทันทีเลยนั่นเองเนาะคือพอหลังจากจบศึกในครั้งนี้แล้วเนี่ยไมเองก็ได้วิญญาณกลับคืนมานั่นแหละครับพอได้วิญญาณกลับคืนมาเสร็จปุ๊บยังไงครับเขาก็เหมือนกับเป็นเพื่อนคนนึงที่คอยคิดถึงอยู่ห่างๆแล้วก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรต่อจากนั้นครับทั้งในแง่ของการ duel ก็ไม่มีนะครับหรือในแง่ของการมาสานสัมพันธ์ต่อกับโจโนจิอย่างเงี้ยก็ไม่มีเนาะเออแต่ว่าถ้าพูดในมุมของการเติบโตอ่าไม่แน่ว่าอนาคตไมก็อาจจะมาสมหวังกับโจโนจิก็ได้นะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ของคุจากุไมที่เน้นในเรื่องของการเป็นศัตรูกับพวกยูกิกับโจโนจิครับแต่ผมก็ต้องย้ำอีกทีนึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยูกิโจโนจิอันสึฮอนดะโอโทงิเขาก็มองว่าคุจากุไมคนนี้คือเพื่อนคนสำคัญของพวกเขาอยู่ดีนะครับพอเดินทางผิดไปปุ๊บก็พยายามดึงกลับมาและสุดท้ายก็ดึงกลับมาได้ก็จะประมาณนี้ครับผมซึ่งส่วนตัวผมผมมองว่าคุจากุไมเองก็เป็นตัวละครที่น่าสงสารนะครับด้วยความที่ว่าเขาเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยวอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็การเดินทางของเขามันก็ไม่มีใครที่เขาเชื่อใจได้แล้วพอได้มาเจอกับพวกพระเอกพวกโจโนจิทีนึงปุ๊บดันกลายเป็นมีประเด็นดราม่าบางเรื่องที่ทำให้เขาต้องแตกคอกับเพื่อนพ้องแล้วก็ต้องหลุดเข้าไปในโลกแห่งความโดดเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแต่บทบาทของคุจากุไมที่เราได้เห็นกันในภาคของศึก duel มังกรล้างโลกนี่คือแบบคุจากุไมคือดูมีความโหดเหี้ยมขึ้นมาเยอะนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการปลุกความมืดในจิตใจของอาณาเขตโอเลคากอสด้วยนั่นแหละเนาะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมเกี่ยวกับประวัติของคุจากุไมคนนี้นะครับผมมีอะไรที่ท่านผู้ชมชอบในตัวผู้หญิงคนนี้หรือมีเรื่องราวอะไรที่ท่านผู้ชมอยากมาคุยเพิ่มเติมเสริมกันก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะในส่วนของคลิปนี้ผมก็มีมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรายการ The Enemy ในตอนหน้าจะเป็นศัตรูใดจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ